ครับผมสำหรับนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันน่าจะเป็นรถขุดของ Kubota KH-027 นะครับผมเพราะว่าผมบริษัท CNP Tractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะผมครับผมก่อนอื่นเลยเราดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNP Tractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ทางสต็อกของบริษัท CNP Tractor เราก็จะมีรถขุดอีกจำนวน100กว่าคันทีเดียวเลยนะครับ ครับผมสำหรับนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันน่าจะเป็นรถขุดของ Kubota KH-027 นะครับผมสำหรับคันนี้น้ำหนักขนาดประมาณ 3 ตันเลยนะครับผมเทียบเท่า 3 ตันเลยแท็กจะเป็นแทรคเหล็กนะครับผมสภาพสวยมีใบมีดดันสวยๆเลยนะครับ แล้วก็บุ้งกี๋สวยๆเลยนะครับ และสำหรับคันนี้เครื่องจะเป็นเครื่องของ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของคูโบต้า3สูบนะครับ เครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มก็แห้งๆเลยนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม แล้วก็หม้อน้ำรังผึ้งสวยๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 2,863 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ และทางบริษัท CNP Tractor เรานะได้ทำการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบาะใหม่เรียบร้อยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNP Tractor เรานะได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บูชสลักนู่นนี่นั่นเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะครับผมแล้วก็เช็คน้ำมันต่างๆนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 195,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับรถสวยเลยนะครับผมครับผมช่วงล่างยังแน่นๆอยู่นะครับเฟรมสวยๆเลยนะครับผม ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีกับญี่ปุ่นนะสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 23 นะตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทางบริษัท CNP Tractor เราครับยังมีรถขุดอีก100กว่าคันเลยทีเดียวนะครับนึกถึงแมคโครเล็กนึกถึง CNP Tractor นะครับผมและพิเศษเลยนะครับสำหรับของแถมนะครับก็จะมีเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟเครื่องกวนดิน จักรยาน ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีชุดประแจซ่อมบำรุงแล้วก็กระบอกจระบีให้กับทุกคันเลยนะครับที่ ซื้อจากรถจากทางบริษัท CNP Tractor เราครับซื้อรถ1คันแถมมีชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ของแถมพวกเครื่องสูบน้ำ จักรยานปั่นไฟนู่นนี่นั่นนะครับสามารถเลือกได้อย่างหนึ่งต่อ1คันนะครับ